ก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยค่ะว่าเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่มีอะไรถูกหรือว่าผิดจริงไม่จริงก็ไม่รู้รู้ก็แต่ไม่กล้าพิสูจน์ค่ะแต่นิตาคิดว่าสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวลึกลับน่ากลัวพิศวงเนี่ยต้องมีความเชื่อสักเรื่องหนึ่งแหละที่เคยได้ยินมาจากคนเฒ่าคนแก่และยิ่งคำว่าเขาว่ากันว่าเนี่ย คำเนี้ยฟังแล้วขนลุกเบาๆเลยนะคะว่าแต่ว่าจะมีความเชื่อเรื่องอะไรบ้างนั้นเราลองไปฟังกันเลยค่ะ
เสียงลึกลับ เคยไหมครับเวลาที่เราปิดไฟเตรียมนอนแล้วเราก็นอนหลับตาลงไป ในระหว่างที่เราเห็นแต่ความมืดมิด รอให้สติของเราหลับไหลนั้น ช่วงเวลานั้นเนี่ยประสาทหูของคุณเนี่ยจะทำงานดีเป็นพิเศษเลยครับ และเราเนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงลึกลับบางอย่างที่เราอาจจะไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายเสียงเหล่านั้นได้ มีความเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับนั้นกำลังต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณครับ ถ้าหากเป็นเสียงก๊อกแก๊กเสียงเดินเนี่ยเราอาจจะคิดได้ว่ามันเป็นเสียงไม้ลั่น หรือว่าพื้นปูนที่มันกำลังระบายความร้อนครับ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเสียงแว่วๆของเสียงร้องโหยหวน ราวกับว่ากำลังทรมานอยู่ในขุมนรก ร้องขอความสงสารความเวทนาจากใครก็ตามที่บังเอิญได้ยินเสียงนั้น นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกจากดวงวิญญาณ หรือว่าผีเร่ร่อนที่ต้องการปลดเปลื้องความทุกข์ทรมาน แล้วก็ขอความเมตตาจากคุณครับ หลายคนเนี่ยอาจจะรีบคุมโปงแล้วก็ตัวสั่นด้วยความกลัวครับ แต่นี่ขอแนะนำว่าถ้าหากว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับคุณ ให้รีบตั้งสติแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณพวกนั้นจะดีกว่าครับ และถ้าหากว่ามัน hardcore ยิ่งกว่านั้น เหมือนกับว่าเสียงที่คุณได้ยินกลายเป็นเสียงคำพูดที่คุณสามารถจับใจความได้ ถึงแม้ว่าระดับความดังนั้นมันจะเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบก็ตาม ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นคำเตือน อาจหมายความว่ามีวิญญาณหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่วนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น และเขาก็อาจจะไม่ชอบในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือในอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือ วิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับที่คุณมองไม่เห็นนั้น อาจจะติดตามมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับมาครับ
ผีเปรตไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็น สูงเท่าต้นตาล มือเท่าใบลาน ปากเท่ารูเข็ม นี่อาจจะเป็นแค่รูปร่างของผีเปรตที่เขาเล่าต่อๆกันมา แต่จริงๆแล้ว ผีเปรตในโลกอบายภูมิมีมากกว่านั้นค่ะ แล้วแต่เหตุที่สร้างกรรมเอาไว้ ซึ่งพวกเขามีถึง สิบสอง ตระกูล ยี่สิบเอ็ด จำพวกเลยนะคะ เอามาเล่าในคลิปนี้ก็ไม่น่าจะหมดค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะ เราจะเอามาเล่าให้ฟัง แต่หลักๆแล้วสาเหตุที่เป็นผีเปรตนั้น ก็เพราะเมื่อตอนที่มีชีวิตเนี่ยชอบเสวยสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่น พอตายไปจึงตกนรกในร่างของผีเปรตในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วบางคนก็บอกว่าถ้าไม่อยากเจอผีเปรตเนี่ยก็อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเงยหน้ามองที่สูงในเวลากลางคืนล่ะ แต่บอกไว้เลยค่ะว่า ก้มหน้าก็ไม่รอดค่ะ เพราะว่าต่อให้ก้มหน้าแล้วเนี่ย ดวงมันจะเจอ มันก็เห็นผีเปรตได้อยู่ดีค่ะ เขาบอกว่าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญเยอะ ผีเปรตจะปรากฏให้เห็นเพื่อมาขอแบ่งส่วนบุญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีบุญนะคะ จะได้เห็นกันง่ายๆอะค่ะ คุณจะต้องมีเชื้อสายหรือว่าเป็นวงศาคณาญาติกับผีเปรตตนนั้นมาก่อนด้วยค่ะ และการที่ญาติญาติเนี่ยเห็นผีเปรตที่เป็นญาติของตนเนี่ยเป็นการย้ำเตือนถึงลูกหลานว่าให้หมั่นสร้างกรรมดีอย่าทำชั่วเพื่อไม่ให้ตายไปและกลายเป็นผีเปรตแบบตนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าคุณเจอผีเปรตเนี่ยอย่าตกใจแล้วก็วิ่งหนีนะคะ ให้ทำแค่ยืนแผ่เมตตาให้เขา เพราะว่าเขาต้องการแค่มาเตือนใจเราแล้วก็ขอแบ่งส่วนบุญเท่านั้นเองค่ะ
ผีตายทั้งกลมอาถรรพ์แห่งความเฮี้ยนหญิงสาวที่เสียชีวิตทั้งๆที่ยังมีลูกน้อยอยู่ในร่างกายซ้ำร้ายชีวิตน้อยๆนั้นก็ไม่รอดเหมือนกันเราจะเรียกการตายแบบนี้ว่าการตายทั้งกลมหากเพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวความเฮี้ยนของแม่นาคพระโขนงเพื่อนๆคงจะนึกออกนะคะว่ามันน่ากลัวขนาดไหนแต่มันก็ไม่ใช่เพียงเท่านี้เพราะเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีตายทั้งกลมนั้นมีอยู่ต่อเนื่องความเชื่อโบราณนั้นเล่ากันมาว่าหากมีหญิงสาวที่ตายทั้งกลมค่ะต้องรีบทำพิธีเป็นพิธีปลดกรรมตัดสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกโดยผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าซึ่งวิชานี้จะเป็นไสยศาสตร์ทางสายดำผู้ที่ทำพิธีได้นั้นจะต้องร่ำเรียนมาและใช้มีดที่ตกทอดกันมาค่ะการทำพิธีกรรมนั้นจะต้องพาลูกออกจากร่างแม่และเอาลูกไปฝังค่ะห้ามเอาไปเผานะคะและนำตัวคุณแม่ไปทำพิธีทางศาสนาได้ตามปกติซึ่งเรื่องราวนี้ญาติจะต้องรับรู้ยินยอมและเข้ามาอยู่ในพิธีกรรมไม่งั้นจะถือว่าพิธีกรรมนี้ไม่สำเร็จและอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีตามมาได้เรื่องเล่าที่มาจากผู้ที่ทำพิธีค่ะก็มีเหมือนกันเล่ามาว่าวิญญาณนั้นอาฆาตหนักตัดสายฝ้ายที่ทำพิธีไม่ค่ะและหน้าศพนั้นจะเริ่มยิ้มเหมือนหัวเราะเยาะหรือไม่บางศพหน้าก็จะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้ทำพิธีนั้นต้องลงอาคมหนักขึ้นและต้องลงมีดสับบนหน้าศพจนกว่าทุกอย่างจะกลายเป็นปกติและต้องรีบตัดสายฝ้ายในพิธีให้ขาดโดยเร็วเรื่องน่าสะเทือนใจก็คือบางศพนั้นจำเป็นต้องลงมีดอยู่หลายครั้งสับจนหน้านั้นเละไปหมดเลยทำให้ญาติญาตินั้นต่างมาขอร้องให้หยุดพิธีกรรมแต่ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะเพราะผู้ทำพิธีรู้ว่าหากหยุดกลางคันนั้นวิญญาณที่อาฆาตอาจจะกลับมาทำร้ายตนได้และอาจจะเกิดเรื่องราวอาถรรพ์ที่ยากเกินห้ามได้เช่นกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่น่าสลดใจมากค่ะ
ของต้องห้าม เรื่องนี้เนี่ยนิกเข้าใจเป็นอย่างดีเลยครับ เอาจริงๆนะฮะ ของของใครเนี่ยใครก็ต้องห่วงใช่ไหมครับ ก็คงจะไม่ต่างจากดวงวิญญาณที่ตอนที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยบางครั้งเขาก็อาจจะหวงแหนของบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่ากับจิตใจของเขาและเมื่อตายไปเนี่ยวิญญาณก็ยังยึดติดอยู่กับของชิ้นนั้นว่ามันควรจะเป็นของเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเชื่อกันว่าความเฮี้ยนของดวงวิญญาณหรือว่าผีที่ปรากฏให้เห็นเพื่อทวงของของตนตอนที่ตนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมักจะมีจิตที่ผูกติดกับนิสัยเดิมในตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่หวงได้แม้กระทั่งของที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นที่ดินบ้านหรือว่าของที่ใช้เป็นประจำจนทำให้วิญญาณนั้นเนี่ยยังคงวนเวียนยึดติดอยู่กับสิ่งของเหล่านั้นและถ้าหากว่าผีหรือว่าดวงวิญญาณตนใดไม่สามารถปล่อยวางขาดจิตเมตตาที่มีต่อคนอื่นแล้วดวงวิญญาณก็ยังคงยึดติดและจมอยู่กับสิ่งของนั้นๆตลอดไปไม่ยอมให้ใครครอบครองง่ายๆครับเพื่อนๆกับน้องบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษหรือว่าผีญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยหวงของอันเป็นที่รักมาทวงของคืนหรือไม่ก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาดๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นใกล้ๆกับสิ่งของชิ้นนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่เคยเจอเนี่ยลองฟังเรื่องราวเรื่องนี้ครับเผื่อจะเห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเป็นตำนานบ้านผีมอญที่จังหวัดกาญจนบุรีที่นั่นเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีอาชีพทำสวนผลไม้ครับพวกเขานั้นหวงผลไม้แล้วก็หวงสวนของตัวเองมากถ้าหากว่ามีใครที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เด็ดไปกินเนี่ยพวกเขาก็จะด่ากราดเสมอเลยครับต่อมาโชคร้ายครับพวกเขาถูกโจร แล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่ท้ายสวน และเมื่อชาวบ้านรู้ว่าสวนนี้เนี่ยเจ้าของไม่อยู่แล้ว พวกเขาก็พากันมาเก็บผลไม้รากไม้ในสวน แต่รู้อะไรไหมครับว่าวิญญาณผีมอญของสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยตามไปทวงผลไม้คืนถึงที่บ้านเลยครับ จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยต้องนำผลไม้นั้นมาคืนที่สวนครับ
ผีตายโหงกับการเอาชีวิตตัวตายตัวแทนความเชื่อน่าขนลุกเรื่องผีตายโหงเป็นที่พูดถึงอันดับต้นๆเพราะผีแบบนี้จะตายทั้งๆที่ตัวเองนั้นยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปส่วนใหญ่จะตายด้วยอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมทำให้จิตใจของวิญญาณที่เป็นผีตายโหงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอาลัยกับเหตุการณ์ ซ้ำร้ายยังมีความเครียดแค้นที่เกิดขึ้นกับตนทำให้เกิดการเวียนว่ายของความเศร้าที่ไม่หลุดพ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสาเหตุให้การเป็นผีตายโหงนั้นจำต้องอยู่ในสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นวิญญาณไม่สามารถล่องลอยไปไหนได้หากยังพอมีบุญอยู่บ้างจิตวิญญาณนั้นอาจจะถูกสื่อออกไปให้ญาตินั้นรับรู้และหาหนทางที่จะมาช่วยโดยการทำพิธีเพื่อที่จะมาปลดปล่อยวิญญาณจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุนั้นและนำกลับไปทำพิธีอื่นๆต่อเพื่อสร้างหนทางที่จะไปเกิดใหม่แต่ก็ไม่ใช่ทุกวิญญาณที่จะสามารถออกไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นได้เพราะหากกรรมที่วิญญาณนั้นก่อไว้ตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นมีมากจะทำให้จิตของวิญญาณนั้นไม่สามารถสื่อออกไปให้ญาตินั้นมาช่วยตนได้หรือแม้แต่ญาติมาทำพิธีแล้วก็ไม่สามารถออกจากสถานที่นั้นได้จึงกลับกลายเป็นความแค้นที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องราวการเกิดตายซ้ำของคนที่ผ่านไปมาในสถานที่เฮี้ยนแห่งนั้นทำให้เกิดเรื่องเล่าเขย่าวขวัญขึ้น เช่น โค้งร้อยศพ สระน้ำ และสถานที่รกร้างอื่นๆ ที่มักมีคนที่มาตายรูปแบบเดียวกันอยู่บ่อยๆ เพราะความเชื่อที่ว่าผีตายโหงได้มาเอาชีวิตของคนที่ถึงฆาตนั้นไป มาเป็นตัวตายตัวแทนและมาเป็นวิญญาณใหม่เพื่อที่ตนนั้นจะได้ไปเกิด หรือว่าต้องการให้คนที่ถึงฆาตนั้นมาตายเพื่อเป็นวิญญาณใหม่ และไม่อยู่เป็นเพื่อนกันกับตนเองค่ะ
นี่ค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่า ห้า ตำนาน ห้า ความเชื่อที่นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้เนี่ย เพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยต้องเคยได้ยินกันมาบ้างแน่นอนเลยครับ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องทำให้ทุกคนเนี่ยถึงกับขนลุกซู่ จนใครบางคนที่เคยมีประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่อยากได้ยินหรือว่าไม่อยากย้อนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ที่น่าขนลุกแบบนั้นอีกก็ได้ครับ ทุกคนว่าจริงไหมครับ
อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆที่มีความเชื่อคล้ายๆกันนะคะ เราจะได้มาคุยกันค่ะ ยังมีตำนานและเรื่องราวลี้ลับที่น่าสนใจของประเทศไทยอีกมากมายค่ะ ในรายการ C five Rank เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย